สวัสดีค่ะวันนี้พี่ิินจะพาไปดูท็อป10อันดับหนุ่มหล่อนักแสดงเกาหลีที่มีค่าตัวแพงที่สุดในวงการการันตีจากความฮอตและฝีมือการแสดงของพวกเขาได้เป็นอย่างดีข้อมูลนะคะเป็นการจัดอันดับเกี่ยวกับรายได้1ตอนต่อ1ซีรีส์หเรื่องค่ะยิ่งเรื่องไหนที่มีกระแสฮิตเรตติ้งแรงแล้วแล้วก็มีหลายตอนเนี่ยก็คูณกันเอาเองนะคะว่าค่าตัวของหนุ่มเกาหลีขวัญใจแฟนๆนั้น จะเท่าไหร่กันค่ะบอ,อกเลยว่าเยอะมากๆจริงๆคนไหนติดอันดับกันบ้างเนี่ยตามไปดูกันเลย 10. จีชางอุกหนุ่มเกาหลีหน้าหวานหุ่นแซบควันเจ้สาวที่มีผลงานดังมากมายเช่นซีรีส์แบกดงซูพิตเลอร์เอมเพรสกิเคทูนักสแสดงหนุ่มวัย29ปีที่ฝีมือโดดเด่นน่าจับตามองมาก ได้ค่าตัวนะคะเราๆห้าสิบล้านวอนต่อตอนค่ะหรือประมาณ1.5ล้านบาทต่อตอนอันดับที่เก้าซองจุงกิหนุ่มเกาหลีหน้าหวานอีกคนที่เปี้ยงป้างและดังสุดๆจากบทกับตันยูชีจินจากซีรีส์เรื่อง d e s c e n d a n t of the Sun กลายเป็นนักแสดงแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีซึ่งก่อนหน้าที่เขาจะโด่งดังนั้นก็มีผลงานซีรีส์เช่น สองคุณวันสแกนดอนในบทพระรองและ The Innocent Man ในบทพระเอกแต่หลังจากโด่งดังกับซีรีส์ d e s c e n t นน t ์ออฟเแล้วค่าตัวของพระเอกซองจุงกิก็สูงขึ้นอยู่ที่รา,ราวๆหกสล้านวอนต่อตอนหรือประมาณ1.8ล้านบาทต่อตอนอันดับที่8ปดีจองซอก นุ่มนักแสดงที่อายุน้อยที่สุดตอนที่ได้รับรางวัลน,นักแสดงชายยอดเยี่ยมจากเวที The Grimmate Award จากซีรีส์พินอคคิโอและมีผลงานดังๆมากมายเช่น I can hear you v o i c ด d t ก t ตอร์แและ s c h o o l 2 0 1นนอกจากนี้ยังเป็นหน้าแบบสุดหล่ออีกด้วยทำให้หนุ่มคนนี้มีค่าตัวประมาณ60ล้านวอนหรือ1.8ล้านบาทต่อตอน อันดับที่7จ็ด a ูอาินักแสดงหนุ่มชื่อดังที่เริ่มเป็นที่รู้จักจากซีรีส์สองคุณวันสแกนดอนบันณฑิตน้าใสหัวใจวาวุ่นในบทพระรองหลังจากนั้นก็เลื่อนขึ้นเป็นพระเอกในเรื่อง Secret Affair และจางออกจองถนอกจากซีรีส์แล้ว y ูอาอยังมีผลงานภาพยนตร์ที่สร้างสถิติทำไรายได้สูงสุดในเกาหลีเช่นเรื่องพัน วิเทร์และเดทรอนทำให้เขานั้นมีค่าตัวสูงอยู่ที่70ล้านวอนต่อตอนหรือประมาณ2.1ล้านบาทต่อตอนอันดับที่6รลีมินโฮหนุ่มนักแสดงที่กลายเป็นฮันรยุสตาไปทันทีจากซีรีส์สุดโด่งดัง Boy Over f l ฟ w e เหรือ F4 เวอร์ชันเกาหลี เรื่องแรกที่ทำให้เขาได้รับรางวัลน,นักสแสดงชายยอดเยี่ยมและมีผลงานดังๆตามมาอีกมากมายหลังจากนั้นทั้งซีรีส์เรื่อง City Hunter The Hair The Legend of the Blues e a รวมทั้งงานด้านภาพยนตร์เช่น Gangnam Blues b ฮ n t y Hunter โดยค่าตัวของเขาลีมินโฮนั้นอยู่ที่70ล้านวอนต่อตอน หรือประมาณ2.1ล้านบาทต่อตอนอันดับที่ห้าอีซึงกิหนุ่มเกาหลีวัย32ปีที่มีผลงานโดดเด่นทั้งการเป็นนักร้องและพิธีกรที่สร้างสีสันให้วงการบันเทิงเกาหลีและมีผลงานซีรีส์สุดฮิตอย่าง Be Cause You Are My Woman Will You Marry Me กู f ฟ m i l y b o ุ๊และเรื่องล่าสุดที่ฮิตเป็นกระแสะอย่างมากกับซีรีส์แนวแอคชั่นรุนระทึกอย่างวากบอลค่าตัวของอ e ีซึงกิอยู่ที่70ล้านวอนต่อตอนประมาณ2.1ล้านบาทดับที่4โซจีซบนักสแสดงชายเกาหลีมากฝีมือรุ่นใหญ่ไว้41ปี ที่เล่นเรื่องไหนก็เรตติ้งดีพระเอกหนุ่มหล่อมาโรแมนติกที่คลองใจสาวๆม่อย่างยาวนานมีผลงานเรื่องดังมากมายเช่น Oh My Venus, m a t h r s u n I am Sorry I Love You ค่าตัวของหนุ่มใหญ่คนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ80ล้านวอนต่อตอนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ2.4ล้านบาทเรียกว่าเล่นเรื่องเดียวเนี่ยก็กินยาวได้หลายปีเลยค่ะ อันดับที่3โจอินซองขึ้นแทนพระเอกเกาหลีค่าตัวสูงสุดอันดับ3แม้วัยจะ39ปีแล้วเรียกว่าเป็นดารารุ่นใหญ่ในตำนานอีกคนตัวท็อปของวงการเกาหลีแม้เวลาจะผ่านไปนานแต่ความหล่อใส่นั้นไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยแถมยังขึ้นชื่อเรื่องฝีมือการแสดงที่เรียกเรตติ้งผู้ชมได้เสมอจากผลงานซีรีส์เรื่อง What Happened in Bali t h a t s Winter the w i b o e is okay t h a t s Love รวมถึงยังมีภาพยนตร์เรื่องดังอีกมากมายเช่น The T Carnival A f r o e n Flower ค่าตัวของโจอินซองนั้นอยู่ที่ประมาณ80ล้านวอนต่อตอนหรือราวๆประมาณ2.4ล้านบาทอันดับที่สองฮยอนบิน พระเอกเกาหลีวัย7 7ปีที่ดีกีความหล่อนั้นสาวๆยกให้เป็นพระเอกเบ้าหน้าฟ้าประทานไปแล้วเรียกว่าความหล่อแบบสวรรค์สร้างจริงๆแม้การเวลาจะผ่านไปนานตั้งแต่เข้าวงการมาและโด่งดังกับซีรีส์ My Name is Kim Samsung จนถึงตอนนี้ความหล่อเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกมีผลงานซีรีส์เรื่องดังมากมาย ให้สาวๆและแฟนๆน,นั้นได้ติดตามกันเช่น h ฮดี Heidi, i จสกี้แอนด์ไอสโนว์คและดังสุดๆในซีเคร t ตการ e เดนซีรีส์ฮิตกับบทบาทกระชากใจสาว,สาวกาัันตีฝีมือการแสดงของหนุ่มคนนี้ที่เล่นเรื่องไหนก็ฮิตทำให้ค่าตัวของฮยอนบินนั้นสูงขึ้นมากจนมาถึงอลัมบามายาพิศวงและต่อด้วยสหายผู้กองในแคลดแลนดิ่งออนยู แถมยังมีภาพยนตร์อีกหลายเรื่องบอกเลยว่านาทีนี้ไม่มีใครฮอตเกินหนุ่มคนนี้ค่าตัวของฮายอนบินนั้นสูงถึง100ล้านวอนต่อตอนหรือประมาณ3ล้านบาทต่อตอนมาถึงอันดับที่หนึ่งคิมซูฮายอนจากความโด่งดังของซีรีส์ t h o Moon เด s i m p เพ s s e d อร์ซซีรีส์วูยูแคนความฟอร์มเดสตา โปรดิวเซอร์ทำให้ชื่อของนักแสดงหนุ่มวัย29ปีคิมซูายอนนั้นกลายเป็นหนุ่มสุดฮอตที่ค่าตัวแพงเป็นอันดับตน้ตนๆเทียบเท่ารุ่นพี่ในวงการอย่างฮยอนบินที่ค่าตัวสูงถึง100ล้านวอนแถมยังได้รับการจัดอันดับให้เป็น1ใน5ซุปเปอร์สตาร์ผู้ทรงอิทธิพลจากนิตยสารฟรอปเกาหลีอีกด้วย